ขอใจเธอเลกเบอร์โทรได้เลยค่ะ
สองกรน้อยชูเชิดขึ้นเหนือเกล้า กราบแทบเท้าบูชาครูผู้รักยิ่ง และสวัสดีทุกท่านจากใจจริง ทั้งชายหญิงที่ให้เกียรติติดตามชม จากวันวานผ่านพบบรรจบแล้ว เราไม่แคล้วคำนึงถึงผู้สร้างสม สรรพวิชากรกาบชื่นรื่นอารมณ์ สุนทรภู่ปฐมบุคคลกวีไทย ไทยสังคมสายเลือดข้นบนทั่วร่างมิจืดจางวันนี้ขอแถลงไข ออกประกาศสัปดาห์ความเป็นไทย เพื่อเชิดชูบรมครูไว้เหนือบุคคล
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูที่เคารพและสวัสดีพี่น้องชาวชุมแสงที่น่ารักทุกคนครับกระผมนายณัฐากร มชัย
และดิฉันนางสาวปรัชญาพรเสมอภาค
วันนี้เราทั้งสองได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรดำเนินงานสืบสานภาษาบทผ่านบทเพลงลูกทุ่งไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 นำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยคุณครูบุญส่งกะเบา ให้คำปรึกษาด้านการแสดงและได้รับการสนับสนุนจากคุณครูที่ปรึกษาคุณครูอาภรณ์พงศาสตร์และคุณครูมงคลคลังมนตรีครับ
ค่ะแต่ก่อนที่ทุกท่านจะได้พบกับการแสดงสุดอลังการนั้นขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนรำลึกถึงบุคคลสำคัญของแผ่นดินไทยที่ท่านได้สร้างสรรค์ผลงานด้านวรรณกรรมวรรณคดีไว้มากมายและผลงานของท่านก็เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก
ครับและเนื่องในวันนี้คือวันที่ 26 มิถุนายนขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนรำลึกถึงบุคคลสำคัญของแผ่นดินไทยนั่นคือสุนทรภู่ครูกวีศรีแผ่นดินขอเชิญรับชมครับ
ถึงวาจา มิใช่ไม่เคารพ ขอน้อมนบครูกวีสี่สมัย 26 มิถุนาหรือคราใด มีครูผู้อยู่ในใจไม่เคยลืม จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐา องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากถิ่นคูหามาคะ กับด้วยนางอสุรีนีรมิต เป็นผู้คิดเชยชมสมสมาน ต้องรักใคร่ไปตามอย่างกระดานจนนางมีกุมารบุตรดุจชาย เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย เมื่อเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คืน โอ้ปางหลังครั้งสมเด็จพระบรมโกศมาผูกโบสถ์ได้มาบูชาชื่น ชมพระพิมพ์ริมผนังอย่างยืน ทั้ง 84,000 ได้วันทา อักษรงามยามอ่านสถานจิต ร้อยประดิษฐ์ลิขิตไว้ใครไม่เหมือน ลูกกราบก้มพนมกรย้อนมาเยือน ท่านเปรียบเหมือนพ่อกวีสีแผ่นดิน Good afternoon, ladies and gentlemen. From now on, we present to the beautiful mood, the beautiful voice, famous song, ขอใจเธอแลกเบอร์โทร Original Song หญิงลี
และลำดับต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับนักร้องสาวเสียงใสขวัญใจไทยสังคมกับนางสาวธัญวรรณ จรูธรรมขอใจเธอแลกเบอร์โทรนักร้องต้นฉบับโดยหญิงลีศรีจุมพล ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอจะโดนหัวใจ อยากบอกและเธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน เธอรู้มากไหมรู้ไหมไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกทำเป็นอ้อมน้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรของทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้ดีโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย ใจคงขาดอยู่หากเธอโดนคือเพราะมีมือดีไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้ก่อน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจยังเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ด้วยครับ
ค่ะและการแสดงสุดอลังการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดการสนับสนุนจากคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโดยการนำของคุณครูบุญส่งกระเบาและคุณครูที่ปรึกษาคุณครูอาพรพงศาสตร์คุณครูมงคล คลังมนตรีและพี่น้องชาวเขียวแสบที่น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ